สวัสดีครับกับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วาทิต กาญจนวณิชกุล ศัลยแพทย์ระบบปัสสาวะ โรงพยาบาล SIKARIN HATYAI ต่อมลูกหมากเป็นอวัยวะในระบบสืบพันธุ์เพศชาย และเมื่ออายุมากขึ้น ต่อมลูกหมากจะมีขนาดโตมากขึ้น เนื่องด้วยอิทธิพลของฮอร์โมนเพศชาย จนอาจทำให้มีอาการปัสสาวะผิดปกติดังกล่าวได้ โรคต่อมลูกหมากโตทำให้มีอาการปัสสาวะผิดปกติ อาทิเช่น ต้องเบ่งเพื่อเริ่มปัสสาวะ ปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะสะดุด มีปัสสาวะบ่อยหรือปัสสาวะในตอนกลางคืนเป็นต้น อาการปัสสาวะผิดปกติ นอกจากจะมีสาเหตุจากต่อมลูกหมากโตแล้ว ยังอาจเป็นผลจากโรคผิดปกติอย่างอื่นได้ ดังนั้นหากท่านมีอาการปัสสาวะผิดปกติ แนะนำให้ตรวจเพิ่มเติม เพื่อหาสาเหตุและวินิจฉัยให้ถูกต้องต่อไป